สวัสดีค่ะเราอยู่ในห้อง OR คุณหมอนาถยาค่ะ อยู่กับทางเคสนี้นะคะ ที่เขาเนี่ยได้ทำจมูกมาแล้ว 10 ปีคุณผู้ชมค่ะจากที่อ่านประวัติมาเนาะเคยเสริมจมูกมาแล้ว 10 ปีนะคะ วันนี้อยากแก้นะคะ รู้สึกว่าเท่าที่อ่านมาเหมือนเขาอะอยากได้ทรงใหม่นะคะคุณผู้ชมค่ะที่ให้มันดูแบบ slope ขึ้นแล้วก็ดูหวานขึ้นนั่นเองคุณผู้ชมค่ะ อันนี้คือทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็อันนี้ให้ดูรูปก่อนทำก่อนว่าทรงเดิมเขาเป็นประมาณไหนนะคะ แต่หลังรูปนี้นะคะ บอกเลยว่าทรงใหม่ที่คุณหมอทำให้เนี่ย บอกเลยว่า โอ้โห คุณผู้ชม slope แบบปลายสวยมากนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ให้ชมแล้วก็นี่แล้วก็เดี๋ยวขอทักทายคุณหมอด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอเคสนี้รู้สึกว่าแอบถามทีมแพทย์มาว่าเขาสามารถยืดได้เยอะเลยเหรอคะ
ค่ะ ก็คือของเดิมจมูกเขาเยอะมากอยู่แล้วค่ะ
อืม
จมูกเขาเป็นคนจมูก ที่ค่อนข้างเยอะเนื้อเยอะอยู่แล้วนะคะแล้วก็หน้าตรงจะค่อนข้างใหญ่นะคะ
ค่ะ ค่ะคุณหมอ
ดูรูปจะ
อืม
ตรงนี้จะใหญ่ แล้วก็ปลายจะใหญ่นะคะ
ค่ะ
เขาอยากให้มันเรียวเล็กขึ้นนะคะ แล้วก็ทรงดู
อืม
slope ขึ้น
ค่ะ
นะคะ
นี่คุณผู้ชม
เดี๋ยวในรูปนี้อาจจะไม่ได้ชัดเจนเดี๋ยวเอา
แต่คนนี้คือแบบคุณผู้ชมค่ะ คือเข้าใจเลยว่าเนื้อเขาน่าจะเยอะจริงๆเนี่ย เพราะว่าแบบปลาย
เนี่ยค่ะ จมูกเขาจะ
ค่ะ
อันนี้คือก่อนทำก็คือจมูกจะค่อนข้างเป็นกระดูกใหญ่นะคะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ปลายจะใหญ่
คือโครงสร้างใหญ่เลยครับ
ถ้าเราดู ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือมันจะดูใหญ่
อืม
แล้วก็ถ้าเป็นด้านข้างก็คือจะเป็นแบบนี้
ค่ะ
ซึ่งจะเห็นว่าเขาค่อนข้างมีเนื้อจะค่อนข้างเยอะปลายกลมๆมนๆนะคะ
อ๋อ ค่ะ
เขาก็อยากให้มันดู slope ขึ้น แล้วก็ปลายเล็กลงนะคะเพราะฉะนั้นถ้า
อืม ค่ะ
แล้วก็โครงสร้างของเขาอะค่ะ ค่อนข้างจะ ผนังกั้นจมูกค่อนข้างแผ่นใหญ่แล้วก็แข็งแรงนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นโครงสร้างในการยืดผนังกั้นเนี่ยจะค่อนข้างใหญ่และแข็งแรง
ค่ะ
แล้วก็ผิวยืดได้สูงได้เยอะเนี่ยค่ะ
ค่ะ
มันก็ทำให้ปลายพุ่งมากนะคะ
อืม นี่คุณผู้ชมค่ะและที่สำคัญนะเคสนี้เราไม่ได้ใช้ซิลิโคนนะคุณผู้ชมเห็นพุ่งแบบนี้บอกเลยว่าปลอดภัยแน่นอนนะคะ นี่
คือผิวเขายืดเนาะ แล้วก็โครงสร้างเขาไปได้
ค่ะ
มันก็ทำให้
อืม
มันมีความ
ค่ะ
พุ่งได้นะคะ
เดี๋ยวขออนุญาตเทียบให้ดูนะคะพี่สาวถือเทียบให้หน่อยได้ไหม เดี๋ยวให้ดูรูปเทียบกันนะคะว่าก่อนและหลังทำเนี่ยแตกต่างกันแค่ไหนนะคะ สิ่งที่เห็นชัดเจนเลยที่สุดนั่นก็คือปลายจมูกที่คุณหมอเนี่ยทำการยืดผนังกั้นขึ้นมานะคะ โอ้โห คุณผู้ชมให้ภาพมันฟ้องนะคะ ตรงหน้านี้คือหลังทำทันทีนะคะ คุณผู้ชมค่ะเห็นไหมว่าสิ่งที่เปลี่ยนไปเลยนะคะ คือทรงจมูกที่ดู slope ขึ้น แล้วก็ดูรับกับใบหน้ามากยิ่งขึ้นนะคะตรงนี้นะคะ ประมาณนี้โอเค นี่คุณผู้ชม ในส่วนนี้เดี๋ยวขออนุญาตดูรูจมูกนิดนึงนะคะ เห็นไหมว่ารูจมูกเนี่ยเรียวนะคะ แล้วก็สวยมากคุณผู้ชม และที่สำคัญนะคะ ถ้ามองมุมนะ จะสังเกตได้เลยว่าทำไมรูจมูกถึงเป็นแบบวงรีและตั้งขึ้น นั่นเป็นเพราะว่าคุณหมอเนี่ยได้ทำการยืดขึ้นมา ยืดปลายขึ้นมาคุณผู้ชมค่ะรูจมูกเลยเรียวสวยแบบนี้เลยนะคะ นี่คุณผู้ชมใครอยากได้ทรงเนี้ยแคปได้เลยนะดิฉันว่าทรงเนี้ยเป็นทรงที่แบบสวยแล้วมันแอบดูแบบฝ่อๆนิดนึงด้วยนะคุณผู้ชม นี่ ซึ่งมากเลยขอมามุมนี้นะคะอ่ะมุมนี้นะคะ ชัดเจนมากเลย สิ่งที่เปลี่ยนไปเลยนะคะ คือหนึ่งคือเนี่ยคุณผู้ชมกระดูกด้านข้างที่คุณหมอบอกตอนแรกมันใหญ่ตอนนี้คุณหมอได้ทำการ ปรับนะคะ ปรับโครงสร้างใหม่ทำให้จมูกเนี่ยมีความเรียวนะคะ เรียวขึ้นแล้วก็รับกับใบหน้ามากยิ่งขึ้นนั่นเอง เดี๋ยวอันนี้คุณหมอจะใส่เฝือกแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
โอเค คุณผู้ชมคะอย่าลืมนะคะ ใครที่ติดตามอยู่นะคะ ฝากด้วยนะคะ เสริมจมูกนะคะ Open S60 คุณหมอณัฐยานะคะ ก็นี่เลยคุณผู้ชมปลอดภัยนะคะ ไร้ซิลิโคนนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวให้คุณหมอใส่เฝือกก่อนนะคะ เดี๋ยวมันจะบวมเนาะขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะ แล้วขอบคุณทีมแพทย์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ